สวัสดีค่ะ ดิฉันจุฑาภรณ์น้อยประเสริฐ ครูวิทยาลัยชุมชนระนอง หัวหน้าโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมชุมชนจังหวัดระนอง สำหรับโครงการการแต่งกายการท่องเที่ยวในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิทยาลัยชุมชนระนองมีแนวคิดที่ว่าจังหวัดระนองเป็นจังหวัดฝั่งภาคใต้อันดามันที่มีการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวทั้งการท่องเที่ยวทางธรรมชาติและการท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมด้านการแต่งกายของคนในจังหวัดระนองที่ยังคงมีอิทธิพลสืบทอดต่อกันมาและมีเรื่องเล่าต่อกันมาอย่างยาวนานสำหรับโครงการนี้วิทยาลัยชุมชนระนองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการท่องเที่ยวเกี่ยวข้องกับการแต่งกายที่ส่งเสริมให้คนในจังหวัดระนองได้ร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูโดยวิทยาลัยชุมชนระนองได้ร่วมกับคนในท้องถิ่นในการศึกษาวิจัยรวบรวมองค์ความรู้นำมาออกแบบต่อยอดและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและการสร้างมูลค่าทางสังคมให้กับคนในจังหวัดระนองภายใต้การพัฒนาที่เรียบง่ายและยั่งยืน
สวัสดีค่ะ อมรรัตน์ดวงแป้น ครูวิทยาลัยชุมชนระนอง เป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมการส่งเสริมวัฒนธรรมการแต่งกายพื้นเมืองจังหวัดระนอง ภายใต้โครงการการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมชุมชนจังหวัดระนอง โดยได้รับงบประมาณจากงบบูรณาการพัฒนาพื้นที่ระดับภาคสถาบันวิทยาลัยชุมชนเหตุผลที่ทำดิ้นโบราณหรือหัตถศิลป์ดิ้นโบราณก็สืบเนื่องจากที่วิทยาลัยชุมชนระนองมีการจัดทำโครงการการส่งเสริมสืบสานทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายบ้าบายะหยาจังหวัดระนองซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่โดดเด่นและทำให้ได้ทราบถึงประวัติและวิถีการดำเนินชีวิตของคนในอดีตว่านอกจากมีการแต่งกายพื้นเมืองจังหวัดระนองแล้วก็ยังมีการนำดิ้นโบราณมาทำเป็นเครื่องประดับการแต่งกายพื้นเมืองโดยมีการทำเป็นดอกไม้สำหรับติดเสื้อเจ้าบ่าวหรือที่เรียกว่าแฉ่งกอหรือกิมกอมีการทำเป็นมงกุฎเจ้าสาวมีการทำเป็น มงกุฎไข่มุก และมีการทำเป็นดอกไม้สำหรับประดับบ้านเรือนเพื่อความสวยงาม เลยเป็นแรงบันดาลใจ อยากให้มีการสืบสานการนำดิ้นโบราณ มาให้กับคนรุ่นหลัง ได้ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมชุมชน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าบา ในอดีตให้อยู่คู่กับชาวจังหวัดระนอง กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้นะคะ จะเป็นประชาชนจากชุมชนต่างๆในจังหวัดระนองนะคะ อย่างเช่น ชุมชนบ้านบางริ้น บางนอน กะเปอ ชุมชนบ้านหงาว โรงกวง เขานิเวศ เสาแดง ตลาดเก่า และชุมชนเสือป่า กิจกรรมการทำดิ้นโบราณครั้งนี้นะคะ หรือที่เรียกว่ากิจกรรมหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ ก็มีการทำเป็นของที่ระลึก มีการทำเป็นเครื่องประดับการแต่งกายพื้นเมืองจังหวัดระนองนะคะ โดยได้มีการพัฒนารูปแบบให้มีความหลากหลายมากกว่าในอดีตนะคะ แต่ว่า สิ่งขั้นตอนการประดิษฐ์หรือว่าวิธีการทำอะค่ะ ก็ยังคงเป็นแบบโบราณนะคะ โดยใช้การพันดิ้นโบราณนะคะ ซึ่ง สิ่งที่มีการประดิษฐ์สิ่งแรกก็คือการทำดอกมะลิ จากการที่มีการประชุมคราวที่แล้วนะคะ ที่ประชุมเห็นว่าอยากให้มีการทำดอกมะลิ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ถึงเทศกาลวันแม่แห่งชาติ ก็เลยอยากให้ผู้เข้าอบรมอะค่ะ ได้ทำดอกมะลิเพื่อที่จะสื่อถึงสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ ในส่วนของ สิ่งประดิษฐ์อีกอย่างที่ทำต่อมาก็คือการทำดอกโกมาซุมค่ะ ซึ่งการทำดอกโกมาซุม ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดระนอง ก็เพื่อที่จะให้แต่ละคนได้รู้ว่าดอกโกมาซุม นอกจากที่เราจะมาทำเพียงแค่เข็มกลัดติดเสื้อเพียงอย่างเดียว เราก็สามารถประดิษฐ์สิ่งอื่นๆ ก็เลยมีการนำแนวคิดที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดระนอง ดอกไม้ประจำจังหวัดระนอง โดยทำเป็น เข็มกลัดติดเสื้อนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือกะเม็ดกาหยูค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญจังหวัดระนองนะคะ ก็มีการทำเป็นต่างหูเม็ดกาหยูค่ะ รุ่นที่สองนะคะ เป็นการอบรมการทำมงกุฎเจ้าสาวค่ะ ซึ่งการที่จะทำมงกุฎเจ้าสาวได้นั้นนะคะ มงกุฎเจ้าสาวเนี่ยมีความละเอียด แล้วก็จะต้องอาศัยความชำนาญระดับหนึ่งถึงจะทำมงกุฎเจ้าสาวหรือที่เรียกว่าหัวกวนได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำมงกุฎเจ้าสาวได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่เคยผ่านการอบรมการทำดิ้นโบราณมาแล้ว ก็เลยจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ผ่านการอบรมในครั้งแรกอะค่ะ ที่มีการทำดอกไม้แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ และขอขอบคุณวิทยากร พี่จุ๊บปิยณัฐอิสระสงคราม และอาจารย์จิตฤทัยทองปัด ที่เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิประจำจังหวัดระนอง และเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านศิลปะประดิษฐ์ประจำจังหวัดระนองค่ะ ผลลัพธ์ที่คาดหวังนะคะ ผู้จัดโครงการคาดหวังอยากให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความภูมิใจในเอกลักษณ์ และศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน ที่ได้รับการตกทอดจากบรรพชน และร่วมกันสืบสานถ่ายทอดอนุรักษ์ ความเป็นไทย ให้กับคนรุ่นหลัง และอยากให้มีการรวมกลุ่มเพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชน และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดระนอง และที่สำคัญนะคะ เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับจังหวัดระนองค่ะ
สวัสดี ปิยณัฐ อิสระสงคราม ปัจจุบันเป็นคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดระนอง และเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มหัตถศิลป์ดิ้นโบราณจังหวัดระนอง งานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณที่ได้ทำมานะคะ คือเริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในงานครบรอบการสถาปนาจังหวัดระนอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งได้ร่วมกับวิทยาลัยชุมชนจังหวัดระนอง ในการจัดกิจกรรม นิทรรศการ เครื่องแต่งกาย ชุดพื้นเมืองของจังหวัดระนอง หัตถศิลป์ดิ้นโบราณของจังหวัดระนอง หัตถศิลป์ดิ้นโบราณคือการนำดิ้นโป่งและดิ้นข้อได้มานำมาประดิษฐ์พันให้เกิดลวดลายต่างๆ และก็เช่นเป็นดอกไม้หรือเป็นตัวสัตว์ จากสิ่งที่พบที่ได้ค้นพบในจังหวัดระนองเกี่ยวกับงานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณมี สามประเภทที่ยังคงหลงเหลือให้ศึกษาอยู่ อย่างที่หนึ่งก็คือเป็นประดิษฐ์เป็นมงกุฎดอกไม้สำหรับใช้ในการแต่งงานพิธีแต่งงานเครื่องประดับของเจ้าสาว คือวิวาห์บ้าบา แบบที่สองคืองานดอกไม้ติดเสื้อเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในงานแต่งงาน แบบที่สามคือนำมาตกแต่งสถานที่ เช่นการประดับตกแต่งเตียงเจ้าสาว ม่านประตู หรือนำมาประดิษฐ์ในครอบแก้วประดับสถานที่ต่างๆตามบ้าน การแต่งงานแบบบ้าบาได้เสื่อมถอยลงหลังจากที่ชุดแต่งกายแบบยุโรปเริ่มเข้ามาแทนที่ เจ้าสาวจะนิยมสวมชุดราตรียาวสีขาว และก็ไม่แต่งกายแบบก้าวมัวใหญ่หรือเป็นชุดคุยอีกต่อไป เครื่องเครื่องแต่งกายประเภทดิ้นที่ที่จะต้องนำมาประดิษฐ์เป็นมงกุฎก็ได้รับการนิยมเสื่อมถอยลง ข้อสาม รูปแบบผลิตภัณฑ์ของ ของงานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณในอดีต โดยส่วนใหญ่จะอยู่จะเป็นรูปแบบที่ซ้ำๆไม่มีการพัฒนารูปแบบ ยังคงที่ตามแบบโบราณ จึงทำให้ศิลปะแขนงนี้ได้หยุดนิ่ง แล้วก็ขาดการพัฒนารูปแบบไป จนทำให้เกิดการ ลดบทบาทในการใช้เสื่อมถอยการนิยมลงไป ประเภทของดิ้นที่นำมาประดิษฐ์ทั้งในอดีตและปัจจุบัน โดยส่วนใหญ่ก็จะมีดิ้นสองประเภท คือดิ้นข้อและดิ้นโป่ง แต่ในปัจจุบันวิวัฒนาการของดิ้นได้เพิ่มมากขึ้น คือปัจจุบันมีดิ้นที่มีสีสันมากมายขึ้นกว่าในอดีต ซึ่งในอดีตมีเฉพาะสีเงินและสีทอง จนทำให้เราได้นำดิ้นมาประดิษฐ์ แล้วก็พัฒนารูปแบบให้ร่วมสมัยมากขึ้น จนทำให้มีการผลิตภัณฑ์ออกมาหลากหลายมากยิ่งขึ้น ก็ขอขอบคุณ วิทยาลัยชุมชนจังหวัดระนอง ซึ่งเป็นวิทยาลัยที่เพื่อสร้างสรรค์ชิ้นงานเพื่อกับชุมชนโดยตรง ขอขอบคุณที่เข้ามาร่วมกับกลุ่มหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ เช่นการทำออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้กับทางกลุ่ม แล้วก็จัดอบรมเพื่อที่จะ เพื่อที่จะฝึก สำหรับ สำหรับคนที่สนใจแล้วก็ร่วมอนุรักษ์ในงานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ ได้สืบทอดไปไม่ให้ขาดหายหรือหายไปจากสังคมจังหวัดระนองอีก ขอบคุณ
ดิฉันชื่อนางจิตรดาเส้งแก้ว อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ปัจจุบันนี้เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ ที่สนใจเข้ามาอบรมเกี่ยวกับงานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ สิ่งแรกก็คือชอบ แล้วก็สนใจในงานประดิษฐ์ต่างๆค่ะ ที่ได้ทราบ ว่าจะมีการอบรมเนื่องจาก เป็นสมาชิกของชมรมวัฒนธรรมบาบาของทางวิทยาลัยชุมชน เมื่อได้ทราบข่าวก็สมัครเข้าเรียนค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้า รับการอบรมงานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ ได้ความรู้จากการประดิษฐ์ดอกไม้สวยๆงามๆต่างๆ ในครั้งนี้ อบรมมาสามวันแล้ว ได้รับความรู้เกี่ยวกับการประดิษฐ์ช่อดอกมะลิวันแม่ ดอกกุมาซุมสำหรับเสียบผม และวันนี้ก็กำลังเรียนการประดิษฐ์ลูกกาหยูสำหรับทำตุ้มหูสวยๆค่ะ ความประทับใจที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับงานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ ก็คือได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดงานประดิษฐ์ดิ้นโบราณ ซึ่งบรรพบุรุษของเราได้มีมา และก็ได้มาร่วมเรียนรู้สืบทอดต่อไป และที่ประทับใจอีกด้านคือคุณครูอาจารย์จุ๊บอาจารย์จิตฤทัย เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากมาย ถ่ายทอดตั้งแต่ยากง่ายๆไปหายากๆแล้วก็ทำให้เรา สามารถ ประดิษฐ์งานดิ้นโบราณได้อย่างสวยงามค่ะสิ่งที่จะนำไปต่อยอดจากการที่ได้เข้ารับการอบรมงานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ คือ ถ้าลูกหลานสนใจก็จะช่วยสอนให้ และถ้ามีเวลาว่างก็จะประดิษฐ์งานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณแบบต่างๆ เพื่อ ให้ผู้ที่สนใจ และเป็นของฝากของขวัญ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระนองและถ้ามีผู้สนใจ ก็จะจำหน่ายให้เคยจำหน่ายไปที่จังหวัดอุดรธานี เขาแต่งชุดเจ้าสาวเขาซื้อดอกไม้ไปประดิษฐ์ไปประดับผม แล้วก็มีน้องที่จังหวัดกาญจนบุรีก็ซื้อ ดอกโกมาซุมไป เขามีรีสอร์ทเขาเอาไปไว้โชว์ในรีสอร์ทค่ะหลังจากที่ดิฉันได้เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับงานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ ดิฉันก็นำความรู้ที่ได้นี้ ไปประดิษฐ์ ดอกไม้ต่างๆผลงานชิ้นนี้เป็นการเรียนรู้ครั้งแรก ทางวิทยาลัยเขา ให้ผลงานชิ้นนี้ได้รับรางวัลที่หนึ่งในการอบรมครั้งที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ผลงานชิ้นนี้เก็บไว้กับตัวเองมีคนขอซื้อ ก็ไม่ขายอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ผลงานชิ้นต่อไป คือช่อดอกไม้สำหรับติดผม แล้วก็เป็นดอกกุหลาบ ติดเสื้อ ดอกกุหลาบ วันวาเลนไทน์สวยๆค่ะ แล้วดอกไม้ประจำจังหวัดระนองคือดอกโกมาซุม ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดระนอง แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปสามารถนำไปติดเสื้อ สวยๆค่ะ ผลงานชิ้นล่าสุด ช่วงโควิด ก็เลยนั่งประดิษฐ์ดอกไม้แล้วก็ไปขอความรู้จากอาจารย์น้องจุ๊บที่บ้านเป็นครั้งคราวจนสามารถ ได้รับความรู้จากอาจารย์ น้องจุ๊บ จนเป็นมงกุฎบ้าบา ซึ่งเป็นผลงานที่ภูมิใจที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณน้องจุ๊บมากๆค่ะ ป้าแจ๋วขอฝากงานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ ให้ลูกหลานชาวระนอง ช่วยกันรักษาและสืบทอดต่อไปด้วยนะคะ